ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูข้าวก็จะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับรายวิชาต่างๆนะคะ ซึ่งภาษาจีนเราพูดว่า 科目科目 ค่ะ คำศัพท์มีอะไรบ้างมาดูกันเลย คำศัพท์ของเราก็จะมีทั้งหมด สิบสอง คำนะคะ ก็ให้นักเรียนออกเสียงตามคุณครูได้เลยนะคะ คำศัพท์คำแรกของเราก็คือคำว่า汉语课汉语课ก็คือวิชาภาษาจีนนะคะ ค่ะ คำต่อไป พูดตามเลยนะคะ คำว่า英语课英语课ก็คือวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะ คำต่อไป 泰语课泰语课อ่าก็คือวิชาภาษาไทยนะคะ ค่ะ คำต่อไปก็คือคำว่า 童军课童军课ค่ะ ก็คือวิชาลูกเสือนั่นเองนะคะ ค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่า 体育课体育课ก็คือวิชาพละศึกษานั่นเองนะคะ ค่ะ คำต่อไป คำว่า 艺术课艺术课ก็คือวิชาศิลปะศึกษานั่นเองนะคะ ค่ะ คำต่อไป คำว่า เจียเจิ้ง学เจียเจิ้ง学ค่ะ คำนี้นะคะก็คือวิชาคหกรรมนะคะ ค่ะ คำต่อไป คำว่า科学科学ก็คือรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ค่ะ คำต่อไป คำว่า 数学数学数学ก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ค่ะ คำต่อไป 历史学历史学ก็คือวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ค่ะ คำต่อไปก็คือคำว่า 社会学社会学ก็คือวิชาสังคมศึกษานะคะ ค่ะ และคำสุดท้ายของเรานะคะก็คือ 卫生学卫生学ก็คือวิชาสุขศึกษานะคะ ค่ะ นักเรียนทุกคนเก่งมากเลยนะคะ ที่ได้ออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับรายวิชาต่างๆในคลิปนี้นะคะ คุณครูข้าวก็ได้ขอฝากให้นักเรียนได้กลับไปนะคะ ฝึกออกเสียงกันด้วยนะคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะลืมนะค่ะ แล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือให้นักเรียนนะคะ กดติดตามกด subscribe นะคะสำหรับ Channel ครู Kaozuaii นะคะ เพื่อติดตามความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับภาษาจีนนะคะ ขอบคุณค่ะ